ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเห็นว่าจะเป็นจังหวะของดวงชะตาที่ชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวังทุกสถาน ระวังทั้งเรื่องสุขภาพ ระวังทั้งเรื่องการเงิน ระวังทั้งเรื่องการงาน ทุกเรื่องจะเข้าสู่จุดวิกฤตอันตราย ชาวราศีกรกฎต้องรู้ตัว ต้องระวังตน ข้อแรก ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกรกฎคือเลขสาม
ครับ
โคจรเข้าสู่เรือนวินาศตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ และโคจรอยู่ตรงนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม
พฤษภาคมครับ
แปลว่ากรรมะเป็นวินาศเนี่ยแปลว่าตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานเสียงานเสียโอกาสในการงาน หรือมีเรื่องผิดพลาดเสียหายจากการงานชาวราศีกรกฎต้องวางแผนคิดในเรื่องการงานให้ดีจากนี้เป็นต้นไป ประการที่สอง ดาวอาทิตย์ ในเดือนกุมภาพันธ์วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์โคจรเข้าเรือนมรณะ
มรณะ ครับ
นั้นคือเงิน เงินจะเป็นมรณะเรียกว่าดาวการเงิน เดินอับเข้ามุมปิด
ครับ
นะชีวิตจะมีความลำบากเรื่องการเงินและเสียหาย ระมัดระวังการเงินให้ดีอย่าให้ใครยืมประหยัดมัธยัสถ์วางแผนในทุกสถาน นะเรื่องการเงินนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเจาะลึกลงไปในเรื่องงานงานเป็นวินาศ ก็ระวังเรื่องงาน อย่าเผลออย่าผิดพลาดอย่าประมาทอย่า เชื่ออะไรง่ายๆ จะทำให้การงานเสียหาย เรื่องการเงิน ดาวการเงินก็โคจรไปเป็นมรณะรายจ่ายยิบย่อยนั้นมีมากมาย ชาวราศีกรกฎต้องระมัดระวังตลอดเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
โดยเฉพาะหลังวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ไปแล้ว เพราะฉะนั้น จึงเป็นจุดที่ประหยัดมัธยัสถ์ได้ทำ และน้อมนำหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเสริมดวงชะตาราศี ถ้าดวงชะตาที่เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี
ครับ
ก็คือต้องมีเหรียญพระราหูทรงครุฑปาฏิหาริย์ดวงชะตา เหรียญนี้เป็นเหรียญสร้างไว้เพื่อแก้ไข อธิษฐานด้วยศรัทธาด้วยมวลสารโลหะที่สร้างพระทุกภาคของแผ่นดิน แล้วรวบรวมอธิษฐานด้วย เมตตาของหลวงพ่อเยื้อนขันติพโร หลอมมวลสารท่านไปในพิธีหลอมมวลสาร ใส่ทั้งเงินทั้งทองคำหลอมรวมแล้วเอามารีดปั๊มเป็นโลหะเป็นเหรียญพระราหูรุ่นนี้
ครับ
ทำพิธีใหญ่เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกหลวงพ่อเยื้อนก็มาในพิธี
ครับ
นี่คือมหามงคลนะ ถือว่าเป็นมหามงคลประวัติศาสตร์เหรียญพระราหูแล้วก็อาจารย์ก็ส่งชนวนมวลสารโลหะไปทำพิธี สี่ภาคเมื่อคราวที่แล้วนู้น
ครับ
เมื่อสามปีที่แล้วนู้น
ด้านหลังนี่เป็นตำแหน่งดาวมาตรฐานถูกไหมครับอาจารย์
มหาอุดมหาจักรเกษตรราชาโชคอะไรแบบนี้
ใครไม่มีนี่เสริมไปให้ด้วยแล้ว
ทุกเรื่องทุกอย่างนะ
ครับ
เป็นมหามงคล เพราะฉะนั้น อันนี้ถือว่าเป็นสุดต้องมีไว้เพราะดวงชะตาเปลี่ยนร้ายกลายดีต้องเหรียญพระราหูอย่างเดียวเลยคุณต้องมีไว้แล้วต้องติดตัวประจำตนไว้ในกระเป๋าเอาละเรื่องนี้ผ่านไปเรื่องเงินดาวการเงินก็โคจรเป็นมรณะก็บอกไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ยาวๆเลย
ครับ ประมาณเดือนหนึ่ง
ไปเดือนหนึ่งถึงกลางมีนา
ครับ
ต้องบริหารเรื่องการเงินต้องไม่ต้องไม่ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยต้องประหยัดให้มากที่สุดนะครับให้มากที่สุดนะนี่คือสิ่งที่จะบอกกล่าว นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังและรวมถึงเรื่องของเรื่องเงินเนี่ยนะเงินจรมรณะเนี่ยแล้วเจอดาวเสาร์คู่ธาตุไฟด้วยมันมีแต่ทางเผาผลาญให้เราต้องเสียตังค์ด้วยหลากหลายทั้งเสียเงินเพื่อสุขภาพทั้งเสียเงินเพื่อคนรอบตัวลำบากเดือดร้อนแต่คุณระวังระมัดระวังไอ้มิจฉาชีพอีกนะ
ครับ อ่า
มิจฉาชีพทั้งหลายเออต้องระวังหลายทางต้องประหยัดมัธยัสถ์ไอ้ดีนะ ดาวราศีกรกฎในเรื่องเงินทอง เรื่องของความรักและครอบครัว ดาวความรักเดิมคือดาวเสาร์คือดาวคู่โคจรเข้าสู่เรือนมรณะอยู่แล้ว นะ แต่ดาวศุกร์ถ้าจะปลอดโปร่งพ้นสภาพจากความเป็นการร่วมกับดาวเสาร์ ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักนั้นจะมีดาวศุกร์กับดาวเจ้าเรือนปัตตนิ
นี่ครับโคจรย้ายเวลา
เพราะฉะนั้น
สิบสองนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับ
เพราะฉะนั้นพอจะมีความหวังได้หน่อย ว่าคู่ครองคนรักเป็นความหวังกำลังใจเป็นที่ช่วยเหลือและ support เราได้ เพราะดาวศุกร์นั้นโคจรดี ทายอย่างนี้ไม่ใช่ทายแค่เสาเป็นมรณะนะ
ครับ
ดูว่าศุกร์เป็นไงศุกร์เริ่มดีเป็นมหาอุดในภพสุภะ คู่ครองคนรักหุ้นส่วนบางคนจะนำพาขับเคลื่อนเราไปในทางที่ดีนะครับ เอาละครับเพราะนั้นเรื่องทั้งเรื่องทั้งมวลเนี่ยจบแล้วเพราะนั้นชาวราศี กรกฎจะต้องมีอะไรเสริมก็บอกกล่าวผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งยังไงก็ต้องบอกมันดวงมันไม่ดีนะไม่สบายใจ ก็หาน้ำอบคันธมาศ ผสมน้ำมนต์นะนับพันพันพิธีเนี่ยมาผสมน้ำอาบตัว
อ่านี่ครับ
เพื่อให้เกิดความเป็นมงคลและชื่นใจเพื่อกลิ่นหอมจรุงจิตต้องมีไว้ประจำตัวประจำบ้านติดต่อที่รายดีแอด
คันธมาศครับมีแอดด้วยครับ
โดยอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อย ในภาคเย็นหรือภาคเช้าก็ได้ แล้วเปิดน้ำใส่ขันให้เต็มแล้วใส่น้ำเขย่าน้ำอบธรรมาสเนี่ยเขย่า
อ่าเขย่าก่อน ครับ
แล้วใส่สักสามหยด
ใส่มากกว่านี้ได้ไหมครับอาจารย์
อาบหน้าล้างตัวได้เดี๋ยวเปลืองใส่มากแล้วเปลือง
<laughs> เดี๋ยวเปลืองนะครับ
นะ แล้วผสมน้ำอาบตัวล้างหน้าทุกวันนะตัวคุณจะหอมด้วยกลิ่นน้ำอบไทยโบราณแล้วก็เป็นมหามงคลนะครับแล้วก็ช่วงนี้ควรจะใช้เพราะดวงไม่ค่อยดี
แล้วกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำด้วยนะครับจำเป็นจะต้องมีนะครับควรมีควรมีไว้
ใช่ควรจะใช้